ว่าที่สะใภ้เล็กตระกูลพรประภา ลีน่าลลินาชูเอ็ทนางเอกช่องสามเจ้าของหัวใจไฮโซเช้าประคุณพรประภา น้องชายแท้ๆของไฮโซพกกับไฮโซไนที่ตอนนี้รักหวานฉ่ำเป็นสีชมพูเอามากๆ หลังจากคบหาดูใจกันมาสักพักล่าสุดก็เริ่มมีภาพคู่แสนจะอบอุ่นออกมาให้ได้เห็นกันแล้ว
แค่ได้มองหน้าเธอแค่นี้มันก็ดีเท่าไร
โดยเมื่อกลางปีที่ผ่านมาลีน่าก็ได้ประเดิมภาพคู่กับหวานใจเนื่องในวันเกิดของฝ่ายชาย เห็นแล้วก็ต้องบอกเลยว่าน่ารักและเหมาะสมกันจริงๆ แถมเมื่อปลายปีที่ผ่านมาลีน่าก็ยังควงไฮโซเช้าร่วมดินเนอร์กับครอบครัวบรรยากาศสุดอบอุ่น ตอนที่คุณพ่อของไฮโซเช้าจากโลกนี้ไปก็ได้ลีน่านี่แหละคอยอยู่เคียงข้างตลอดงาน เป็นกำลังใจให้กับแฟนหนุ่มได้อย่างดี เห็นได้ชัดเลยว่าความรักครั้งนี้เป็นที่รับรู้ของผู้ใหญ่และดูทางบ้านของทั้งสองฝ่ายจะไฟเขียวซะด้วย จนหลายคนอยากจะทำความรู้จักกับลีน่าให้มากขึ้น โดยเธอนั้นเป็นนักแสดงสาวหน้าหวานลูกครึ่งไทยแคนาดา เป็นสาวชาวเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ที่น่ารักจนไปสะดุดตาแมวมองอย่างคุณปิ๊ก ผู้จัดการดารามือทอง ที่เป็นคนพาเธอไปแคสติ้งก่อนที่ลีน่าจะได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงสังกัดช่องสาม มีผลงานเรื่องแรกคือแผนร้ายลงท้ายว่ารัก
พรุ่งนี้มีถ่ายภาพนิ่งโฆษณา แล้วยังมีงานละครต่ออีก
เรียกได้ว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงลีน่านั้นก็วางตัวดีมาโดยตลอดเรียบร้อยน่ารัก เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยจนสามารถคว้าปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมาครองได้สำเร็จ งานนี้แฟนหนุ่มสุดหล่ออย่างไฮโซเช้าก็หอบดอกทานตะวันช่อโตไปร่วมแสดงความยินดีด้วย เป็นคู่ที่น่ารักกลมกล่อมไม่หวือหวาค่อยเป็นค่อยศึกษาและเติบโตไปด้วยกันค่ะสำหรับไฮโซเช้านั้นก็ประวัติไม่ธรรมดาเลย เขาเป็นน้องชายคนเล็กของบ้านพรประภา เป็นทายาทรุ่นที่สามของอาณาจักรสยามกลการ บริษัทชั้นนำด้านอุตสาหกรรมรถยกและอะไหล่ของเมืองไทย แถมยังเป็นบริษัทผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์นิสสัน นอกจากนี้ก็ยังมีธุรกิจโรงแรมสยามแอทสยามอีกด้วยไฮโซเช้าจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเมจิประเทศญี่ปุ่น จึงได้สร้างธุรกิจที่พักราคาย่อมเยาในชื่อเช้าโฮเทลบนชั้นแปดอาคารสยามแอทสยาม ภายใต้ดีไซน์คอนเซปต์บ้านริมแม่น้ำเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับเอกลักษณ์ของไทยแม้จะอยู่ใจกลางเมือง ถือได้ว่าเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งเลยทีเดียว และเขาก็ยังฮอตไม่แพ้บรรดาพี่ชาย แต่งานนี้สาวๆคงต้องอกหักดังเพราะเพราะรักของไฮโซเช้าทั้งมั่นคงและชัดเจนมาก นับวันก็ควงคู่กันออกงานรัวๆ หวานไม่แพ้คู่ของพี่ชายไฮโซไนและแต้วณฐพรเลยโมเมนต์ตอนที่ลีน่าถ่ายภาพคู่กับแต้วก็น่ารักมาก สะใภ้กลางและสะใภ้เล็กบ้านนี้สวยกินกันไม่ลงจริงๆ หวานขนาดนี้แฟนคลับก็อดลุ้นไม่ได้เลย อยากเห็นไฮโซเช้าคุกเข่าขอลีน่าแต่งงานเร็วๆจัง ไม่แน่ว่าน้องเล็กอาจจะสละโสดก่อนพี่ใหญ่ก็เป็นได้ วาสนาของลีน่าเธอดีจริงๆค่ะ